สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเสนอหญ้าเทียมนะคะ จะเป็นหญ้าเทียม2 41เข็มนะคะ ที่พื้นหลังจะเป็นสีดำนะคะ จะไม่เหมือนกับตัว 120 นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวมาใหม่เนาะ ตัวนี้จะเป็นตารางเมตรละ 90 บาทนะคะม้วนละ 3,500 บาทค่ะ
นี่นะคะ เนื้อหญ้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เพิ่งแกะออกมาจากม้วนก็เลยหญ้าจะนอนหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นพื้นหลังเนาะ พื้นหลังตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวก็สีเขียว เท่ากับตัว 120 นะคะ แค่ตัว 120 หญ้ามัน จะ แบบสีมันจะเข้มกว่านะคะ ตัวนี้สีมันจะจืดจืดไม่ใช่นะคะ แบบจะอ่อนกว่าค่ะ การใช้งานต่างๆนะคะ ก็จะเหมือนตัว 120 เลยนะคะ เพราะว่าออกแบบไม่ใช้งานภายในร่มเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นราคาที่แพงขึ้นมาจากตัว 75 บาทตัวที่ถูกที่สุดในร้านนะคะ นี่ราคาก็จะขึ้นมานิดนึงจะได้ยากดีประมาณนี้นะคะ พื้นหลังสีเขียวนะคะ มันไม่หลุดนะคะ นี่ อันนี้สีเขียวเนาะพื้นหลังถึงจะเป็นสีเขียวมันก็ไม่ได้หลุดง่ายนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ออกแบบมาให้ใช้ภายในร่มก็จริงนะคะ แต่ว่าก็ยังมีรูระบายน้ำแถมมาอยู่นะคะ นี่ค่ะพื้นหลัง ปักไปก็จะไม่หลุดนะคะ นี่ค่ะ จะมีหลุดบ้างนิดหน่อยนะคะ ตามการใช้งานค่ะ
ก็นะคะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะหญ้าเทียมติดตั้งหญ้าเทียมหรือว่าปิดพงบ้านนะคะ แล้วก็ทางเรานะคะ ตอนนี้มี ขายนะคะชั้นวางของด้วยนะคะ สามารถทักมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ โดยจะทิ้งช่องทางการติดต่อให้จะเป็นเบอร์กับ LINE นะคะ สามารถแอดไลน์มาสอบถามก่อนได้ค่ะ